เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม โอ้ยหิมะตก หิมะตก หิมะตก โอ้ย หิมะตกนางเหมียวก็ออกมาเล่นหิมะนะเนี่ย ยืนอยู่ตรงประตู เนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่ ข้างนอกมันเหน็บหนาว ถ้าเธอนั้นเอ็นดู โหลม โอ้โห ลมพัดหิมะตกจากหลังคา โอ้ตาย เมื่อคืนนี้ก็ลมทั้งคืน อ่ะ พี่เหมียวไปไหนแล้ว เอาอยู่นั่นเอง อยู่นั่นเอง หิมะตกแต่ก็มีแดดรำไรรำไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลิวว่อนเลยหิมะและลม ไปพี่เหมียวเข้าบ้านไป เข้าบ้านเข้าบ้าน ไม่เข้าข้างในค่ะ ไม่เข้าข้างใน แม่ขี้เกียจเข้า มาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็วเร็วไป นั่นน่ะหนุนมาแล้ว พี่หนุนมาแล้ว พี่หนุนมาแล้ว หนุนมานี่ลูกมา มาลูก โอ้ย ยมก็มาแล้วน่ะ น่ะ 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 มาด้วยกันแล้วน่ะ น่ะ น่ะ วิ่งหน้าตั้งหางชี้มาแล้ว โอ้ย มาลุยหิมะแล้ว หน้าตั้งหางชี้มาแล้ว อ่ะ ลุย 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 ปิซาเล่ไปลูก ปิซาเล่ โอ้ย ขนุนตั้งท่ามองหาเพื่อนบ้านแล้ว จะหาเรื่องเขา ตัวเล็กๆ เนี่ย เก่งนะ นักเลงนะ หาเรื่องชาวบ้านนี่ถนัด น่ะ ไม่ได้เจียมตัวเลย ไม่ได้เจียมตัวเลย เอาพี่ยมไปขี้ตรงนั้นแหละ โอ้ย ลากขี้